ทไ,ททไทยของฉันเกะเทศไทยของฉันนี่ยอย่างไรมันก็สวยสำหรับเราเพระเป็นบ้านเกิดเมืองนองสวยมากนะคะ สาขาใหญ่แห่งประเทศไทยธนาคารไทยพาณิชย์เกษิก่อนไทยพาณิชย์เอาม่แม่ไทยแม่ไทยไม่พระเจ้าไทยไปใช้ธนาคารไปเรียวสวยมากเลยธนาคารไทยพาณิชย์สาขาใหญ่แห่งประเทศไทย <laughs> มงคลเบเจอร์ภูมิใจสุดให้สาธุเจุ้ทธิ์

วิวงามเพิ่งามคัล้วมีลตรงนี้ไหมคัมสมบรณกแาสวยมากเลยแจ้ัฒนะสาาธีเมตรใช้ทางออกเข้าสู่ถนนพระรามเก้าแจ้งวัฒนะ